สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมีนาอีกแล้ว วันนี้นะคะมีนาจะมาอัปเดตกระเป๋าเครื่องสำอางของมีนานะคะ ว่าในช่วงนี้มีนาชอบเครื่องสำอางตัวไหนแล้วก็รักตัวไหนเป็นพิเศษนะ ก็คือนิสัยมีนาคือถ้าเห่อตัวไหนรักตัวไหนมีนาจะพกตัวนั้นติดตัวตลอดนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะมีนาจะใช้กระเป๋าเครื่องสำอางตัวนี้นะ มันใหญ่ขึ้นนะคะ จะไม่ใช้เป็นแบบ เล็กๆแล้วนะ อันนั้นอ่ะมันจะไม่สามารถใส่ได้หมดเท่าที่มีนาต้องการนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า ออกไปเที่ยวข้างนอกประมาณชั่วโมงนึงเนี้ยอาจจะใส่งานไปใช่ไหม แต่ปกติทุกวันนี้มีนาจะพกตัวนี้เลย <laughs> ก็คือแบบเอาขึ้นรถไปด้วยเลยนะคะ ก็อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าเครื่องสำอางนะ จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกๆ มีที่หิ้วอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นกระเป๋าของ SKL ของ Kubota นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่เขาแถมมากับ เวลาเราซื้อรถไถของ Kubota อะไรเงี้ยนะคะ ที่แบบว่าทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละ อันนี้ซื้อให้กับคือเป็นของโรงงานใช่ไหม แล้วก็เขาแถมตัวนี้มา เราก็เลยยึดมาเลย <laughs> ก็คือไม่ให้คนงานไปใช้นะคะ เราเอามาใช้เอง ก็เป็นที่ใส่ข้าวอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีพลอยแบบว่า กันความร้อนนะคะ เก็บความร้อนนั่นเอง ไม่ใช่กันความร้อน เก็บความร้อนของอาหารนะคะ ก็เราไม่ได้มาพูดถึงอาหาร เราก็ไม่ได้มาพูดถึงคูโบต้านะ เรามาให้ดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากใหญ่ๆชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่แปรงของ Oriental Princess นะคะ ตัวนี้ได้มาฟรีจากคุณเชอรี่เอง ก็แกะมานะคะ ก็จะเป็นแบบลักษณะเป็น กระดุมนะคะ เราก็แกะออกมาต้องค่อยๆแกะนะ เพราะว่า มันจะมี <laughs> กบเหลา1อันนะคะ แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดขนตาปลอมเวลาเราติดนะคะ ก็ค่อนข้างจะใหญ่ แต่ว่ามันคมก็เลยพกไว้นะคะ ก็ข้างในนี้นะคะ มีนาจะไม่แกะออกละ เพราะว่าขี้เกียจเก็บ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นแปรงอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เป็น ต้องแกะแล้วนะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น liner ของ 12 plus นะคะ ก็ 2 ชิ้น 159 บาทที่เซเว่นนะ สีน้ำเงินกับสีดำยังมีขายอยู่นะคะ แล้วก็ 2 ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็น liner สีขาวกับที่เขียนคิ้วของ Etude House นะคะ แล้วก็อีก 2 ชิ้นก็เป็น liner ปากนะคะ ตกไปละ สีนูดกับสีชมพู แล้วก็จะมี อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Intuit นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ทาลิปสติกเป็นพู่กันทาลิปนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น อายไลเนอร์ของเมลินดา ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ ใช้ดีมากๆกันน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีแปรงลงรองพื้นนะคะ ของเนเก้แล้วก็แปรงปัดแป้ง แล้วก็แปรงปัด bronzer ของ เอสรีนะคะ 2 ตัวก็มีแค่นี้นะคะ หมดละ ต่อมานะคะที่อยู่ในกระเป๋าก็คือตัวนี้นะคะเป็นตลับใส่ Big Eye นะคะ ก็มันจะเป็นเซตเลยต้องคอยระวังเพราะว่า กระจกมันได้หลุดออกมาแล้วมีนายังไม่ได้เอากาวมาติดเลยอะ่ะไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กระจกติดตรงนี้นะแล้วก็จะมีขวดน้ำยาเล็กๆให้เอาไว้เติมหรือว่าเอาไว้หยอดตาได้นะคะ แล้วก็มีที่คีบใส่แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเลยนะ มันสะดวกมากแล้วก็มันทำให้ Big Eye ของเราหาสะดวกขึ้น แล้วก็เก็บได้ สะอาดด้วยนะ แค่นั้นแหละ ต่อมานะคะก็จะเป็น blusher ของ ODBO Cookie ตัวนี้นะคะ มันแตกแล้วล่ะก็เลยพยายามจะใช้ให้หมดเสียดาย แล้วมันใช้ดีด้วยนะ เนื้อละเอียดมากนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น อายแชโดว์ของ Sephora นะคะ ตัวนี้ ใช้ดีมากๆ ก็เลยไม่ยอมที่จะทิ้งอ่ะ มันแตกแล้วล่ะ มันใช้ดีมากเลยนะคะ แบบว่าสีแบบสวยมาก ราคาแพงด้วย คงไม่ซื้อมาใช้ต่อละ ถ้ายังไม่เป็นคุณนาย <laughs> แพงเกินนะคะ ก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นของ 12 plus นะคะ อันนี้ Miracle Summer ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงหน้าร้อนนะ ไม่ใช่จะเป็นละหน้าร้อนเลยร้อนมากๆนะคะ มีนาก็จะใช้แป้งฝุ่น อันนี้เป็นของ 12 plus นะคะ ก็ใช้ดีมาก ควบคุมความมันโอเคนะคะ ต่อมานะคะ มีนาจะไม่เรียงตามอะไรเลยนะ เป็นที่ดัดขนตาของชูเอมุระนะคะ ตัวนี้ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ต่อมาเป็นแป้งผสมรองพื้นของ Maybelline New York นะคะ เป็นเบอร์1 อันนี้มีนาใช้มาเป็นตลับที่ 10 แล้วมั้ง คือใช้ตัวนี้ประจำ ไม่ว่าจะมีแป้งตัวอื่นหรือว่า แป้งเข้ามาใหม่ เยอะแค่ไหนก็ช่างนะ มีนาจะมีตัวนี้อยู่ในสต็อกตลอดเวลา เพราะว่ามันใช้ดีมาก มันควบคุมความมันโอเค ราคาไม่แพงด้วย <laughs> สำคัญที่สุด ต่อมาเป็นขนตาปลอมของชิเน่นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก เซ็นทรัลที่เชียงราย ยังไม่เคยได้ใช้เลย เป็นแบบธรรมชาติ ก็เอาติดกระเป๋าไว้เผื่อวันไหนแบบอุ๊ยเกิดอารมณ์อยากวิ่งขึ้นมาก็ติดเลย เพราะว่าเรามีทั้งกาวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาของโมโมนะคะ อันนี้พี่โอให้มาใช้จะหมดละ ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็ จะมี bronzer ของ The Balm มาฮาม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 านะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะ แนะนำเลย เพราะว่า มันดูสิ มันจะไม่เป็นสีส้มนะคะ มันเป็นสีแบบธรรมชาติเวลาเรา shading ออกมาแล้วแบบไม่ดูน่ากลัวโอเคมากๆตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ 700 กว่าบาทหรือ 900 นี่แหละ อันนี้จะเป็นเอลนะคะ เป็น bronzer แล้วก็ blush นะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเลย สีสวยมากๆ ยังไม่ได้ใช้นะคะ พกไว้เพราะว่ามีนาเหอะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นวันไหนที่แบบว่าเราแต่งหน้าแบบสบายๆ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ว่าต้องการความเรียบเนียนเนี่ย มีนาจะใช้เป็น BB นะคะ อันนี้เป็น BB ครีมของ Etude House เบอร์ 2 นะคะ ก็ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมกันแดดของ Biore UV นะคะ อันนี้ SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแปรง อันนี้เอาไว้ปัด blush on นะคะของ MAC แล้วก็ มีปัดแก้มของนา อันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันกำลังเฮอ เป็นสีแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็สีน้ำตาล สีนูดอะไรอย่างนี้แหละ ต่อมานะคะก็จะเป็นCC ครีม อันนี้เป็นของมิยองเซ่นะคะ ก็ CC ครีมเนี่ย ส่วนมากถ้ามีนาไม่ใช้เป็น BB ครีมก็ใช้เป็น CC ครีม มันจะบางเบากว่า BB ครีมนะคะ แล้วก็เรียบเนียนกว่าไม่เป็นคราบไม่เป็นขุย แล้วก็กันน้ำได้ดีกว่านะคะ ก็คือเวลาเรามีเหงื่อไหลเนี่ยมันจะดีกว่า ช่วงนี้ใช้ตัวนี้นะ KA ใช้ดีมาก แล้วก็มีลิปกลอสของ Cathy Doll นะคะ แล้วก็มีEye Remover นะคะ Eye and Lip ของ Biore ตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้ว มันโอเคนะคะ ก็ใช้คู่กับ cotton bud ตัวนี้นะคะ เวลาแบบระหว่างวันเนี่ย เวลาตาเราเลอะหรือว่าแพนด้าเราก็เอานี้จุ่มหน่อยนึงเช็ดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรองพื้นของ Revlon Color Stay ตัวนี้นะคะ วันไหน ลิ้นแข็งแล้วล่ะ วันไหนที่แบบว่าอยากจะจัดหนักแบบว่าหน้าต้องเป๊ะทั้งวัน เรียบเนียนทั้งวันต้องควบคุมความมันแบบ ต้องการความเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้ไม่น่าใช้เป็นเบอร์ 200 สีนูดนะคะ ใช้ดีมากๆ มากๆเลย ถ้าเกิดวันไหนมีนาใช้หมดเนี่ยมีนาก็จะซื้อต่อตัวนี้นะ มันโอเคมากนะคะ ต่อมาจะเป็นลิปสติกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีลิปสติกของ Esri 2แท่งนะคะ แล้วก็จะมีของEstee Lauder 2แท่งนะคะ สีตามนี้เลยนะโอ้ยสะท้อนแสง สีตามนี้เลย แล้วก็จะมีของ Sivanna Color สีส้มนะคะ อันนี้ชอบมากๆ มีน่ารักมากเลย คือแบบ มันน่ารักอะแพ็กเกจน่ารัก แล้วก็มี Wet n Wild นะคะ สวยมาก อันนี้เนื้อ matte มากเลยนะสำหรับคนปากแห้งอะไม่แนะนำเลยนะ แบบว่าช่วงนี้มีนายังทาไม่ได้เลยเพราะว่า มัน matte จริงๆ matte มาก แล้วก็จะมีครีมรองพื้นของ Q Paste Ivory นะคะ รองพื้นจะมีอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะ เป็นคนติดรองพื้นเพราะหนังหน้าไม่ดีนะ อันนี้นะคะเป็นกาวติดขนตาของ Mistine นะคะ แล้วก็จะมี คอนซีลเลอร์ของ U-Star ค่ะ 3 หลุมนะคะ แล้วก็มีคอนซีลเลอร์อีกแล้ว คอนซีลเลอร์ 3 ตัวแล้วนะ คอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ แต่มันเป็นคนละแบบกันนะ แล้วก็จะมี Givenchy นะคะ อันนี้เป็น ลิปกลอสของ Givenchy แล้วก็มีมาสคาร่าปัดคิ้วของสุวรรณคัลเลอร์ อันนี้เป็นเบอร์ 3 ใช้ดีมาก ดีเวอร์ ดีเกินราคา 65 บาทนะ แล้วก็อันนี้ก็ดีเวอร์เหมือนกัน มาสคาร่าราคา 59 บาท ดีจริงๆ ต่อมาก็เป็นน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมแบบ น่าจะเป็นแบบว่า tester แหละ ไม่ค่อยซื้อน้ำหอม เป็นคนไม่ชอบน้ำหอมนะคะ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ กิ๊บเอาไว้เก็บหน้าม้าเวลา ทิ้งกระเป๋าก่อนนะคะ 2 ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น palette ของ MAC นะคะ palette แรกก็จะเป็นเบอร์ 6 palette เบอร์ 6 นะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ อันนี้ใช้ดีมากเลยนะ แอบแบลซะงั้น <laughs> ก็คือแบบสีมันแบบว่าชัดเจน มาก แล้วก็แบบว่าสีสวยละเอียด สวยมากๆนะคะ จะเป็นโทนชมพู ให้ดูสีเหลืองนะ เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นสีทองอ่ะ ไม่ใช่สีเหลือง ให้ดูสีม่วง เห็นไหมคะ แบบว่านิดเดียวอ่ะ ก็คือแบบเราแปะไปนิดเดียวได้สีตามนั้นเลยนะคะ ก็ต่อมาเป็น palette เบอร์ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นโทนแบบว่า อันนั้นเป็นโทนสีชมพูใช่ไหม อันนี้จะเป็นโทน ช่วงนี้แต่งตาสีนี้นะ วันนี้ไม่แต่ง อันนี้จะเป็นโทนสีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ เห็นไหม สีสวยมากๆเลย ชอบมากๆ ดูสีฟ้าสีน้ำเงินเลย เห็นไหมคะ เยี่ยมมากๆ อันนี้ผสมสีม่วงไปด้วยนะ โอเค ชอบมากๆสำหรับ palette ก็เลยพกไว้นะคะ โอเค หมดแล้วนะคะสำหรับเปิดกระเป๋าอัปเดตกระเป๋าเครื่องสำอางมีนาในเดือนมีนาคมนะคะ ก็หลังจากที่เปิดไปรอบแรกก็ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วมั้ง ก็จะไม่ได้ละนะคะ ก็ ต่อไปมีนาจะมาอัปเดต 2 เดือนครั้ง หรือไม่ก็ 3 เดือนครั้ง ยังไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ชมวิดีโอนะคะ ก็มีอะไรสอบถาม อยากจะ รู้อยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมกับเครื่องสำอางตัวไหนที่มีนามีก็สอบถามเข้ามาได้ หรือว่าเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะคะ ก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ